กลับมาพบกับเจ้าสกูปปี้คันเดิมตองสอง จอมปัญหา FC ของทางร้าน รอบนี้ก็เปลี่ยนสปริงวาล์ว เป็นของสกูปปี้เพราะว่าของ เบอร์เดิมติดรถ ไม่มีแล้วนะครับ ใช้เป็นสกูปปี้ตัวแรกครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้สปริงตัวในของคลิกซ้อนเข้าไปแทน แต่มันเกิดมีเสียงดังมาก มาลองฟัง ถ้าใครเคยเห็นคลิปที่แล้วจะดังมากนะครับ อันนี้ก็ใกล้เคียง กับรถ standard ประมาณสัก 80% แล้วนะครับ ควันไม่ไหล นะครับ ก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นซีลก้านวาล์วแตกนะครับ เปลี่ยนวาล์ว แล้วก็สะพาน ตัวรองโซ่ตัวล่างนะครับ เปลี่ยนยางในด้วยรถคันนี้มาทีไรยางหน้ารั่วทุกที มาลอง ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ต้องเร่งก็มีเสียงอยู่แล้วนะครับดังลั่นเลย อันนี้ก็หายแล้ว